Video or take a picture and then send her family in
นี่ล่ะเลยถ่ายให้เบิ่งนี่หม่องล้างถ้วยล้างชามหม่องล้างผักล้างมีนี่สิ่งเสียมาไว้นี่ถ้าได้มื้อนี้มื้อเริ่มแรกนั่นล่ะเลยพากันมาทาสี
Thailand.
<laughs> เออเลยพาทาสีอีหยังเขาเอิ้นอีหยังก็
รองพื้น
เออรองพื้นมื้อนี้เลยมาทารองพื้น ทารองพื้น เออนี่ห้องน้ำนี่ห้องน้ำไอ้พวกพนักงานเฮาเนาะเออนั่นล่ะนั่นล่ะแล้วยายแอนมื้อนี้ผัวเพิ่นทันได้มา
เออ
เออวันจันทร์พุ่นล่ะว่าซั่นมื้อนี้ผัวเราไปคุ้มลูกเราอยู่ เออผัวเราไปคุ้มลูกเราอยู่อย่างน้อยก็อีเหม่งตัวรู้จักเจ้า <laughs> เอออันนี้หม่องอันนั้นหม่องเตาแก๊สติเนี่ย
บอ
หม่องหยังซั่นน่ะ
ถังน้ำร้อนเพิ่นน่ะ
ติ
คุณน่ะเตาแก๊สอยู่พูนยังบ่ทันได้มาตั้งอยู่พุ่นละพุ่นละพุ่นละ
เออเนี่ยนะนี่ล่ะนะหม้ออันต้องเตาพัดนะติ
ค่ะ
หม่องเตาพัดนี่ก็สิซื้อเตามาใส่นี่ เออพุ่น องค์ลง หม่องเตาพัด มื้อนี้ยายวันอาทิตย์เลยมาเฮ็ดซอยเลยมาทาสีซอย เออ ถ้ายายแอนจ้าง ยายแอน ถ้ายายแอนจ้างยายเหม่งมาเฮ็ดซอย
เออขายดีก็ให้มาซอยหั่นล่ะ
เอออย่าไปจ้างผู้อื่นเถอะจ้างยายนี่แหละ พอได้ <laughs>
มื้อละ50เหรียญสิมาบ่ล่ะว่าขาดทุนนั่น
เออ <laughs> ขาดทุนตัวอย่าเอามันไก่เด็กน้อยหมู่นั้นได้แหม
เลี้ยงน้องได้หลายก็บ่มาอีกละ
เออ เออนั่นแหละพวกเอาแล้วเออเลี้ยงเด็กน้อยมันก็ได้นอนเว้นสว่าง นี่ล่ะทาสีเพ้นสีเนี่ยเป็นห้องครัวเบิด ห้องครัวเบิดเอากว้างคักกว้างคิ้วเออเพราะว่ามันเขาได้กั้นเราก็เลยบ่อยากอันนั้น ก็เลยบ่อยากอันนั้นนี่ห้องครัวเด้อนี่เด้อ เออห้องครัวครัวหยังคือเป็นปันเฮียนหลังหนึ่งพุ่นละครัว ครัวร้านอาหารร้านนี้ ครัวร้านอาหารร้านนี้ นั่นล่ะแล้วบัดนี้ ก็เพิ่นมีห้องหนึ่งอีกว่ะ
Last time I saw you
ก็เพิ่นมีห้องหนึ่งอีกว่านั่นนะห้องอันไว้ถ้านอนพะนะ เออห้องไว้ถ้านอน เออสายให้หมู่เบิ่งถ้าหมู่อยากเบิ่ง ตาเที่ยงเว้ย เออ ใส่ล่ะตีน้องบูม เออมื้อนี้เขาจ้างผู้เฒ่านั้นมาเขาก็จ้างนี่ล่ะวัง หาอัน ทุ่มหนึ่งนี่แหละจ้างผู้เฒ่านั้นมาเฮ็ดชั่วโมงละเท่าใดหาม13เหรียญ เออแล้วมาเฮ็ดสายไฟสายฟืนให้ นั่นล่ะ นี่ห้องนี่ล่ะสิเป็นห้องเคาน์เตอร์ เออสิเป็นเคาน์เตอร์เออนะเคาน์เตอร์มาใส่หม้องนี้ แล้วบัดนี้ อันประตูออกอันประตูออก ประตูออก แล้วบัดนี้ ฝานี่นะ ฝาที่เห็นกระเป๋าดำนั่นน่ะสิทุบ ทุบให้มันเป็นห้อง เป็นตึกที่สอง ตึกที่สอง ตึกที่สองนี่ทุบออกไปมันนั่นกัน มันสิสายออกไปข้างนอกให้เบิ่ง สายออกไปข้างนอกให้เบิ่ง เพราะว่าอัน นี่ห้องหนึ่งว่าเท่าไป นี่ห้องหนึ่ง พ่อเฒ่าตึก อันเจ้าของตึกเลยให้สองห้อง แม่นบ่ล่ะ เช่าสองห้อง แม่นบ่ แล้วบัดนี้นั่นเด้ นั่นตึกที่สองหั่นน่ะ ไฟแดงๆ หั่นน่ะ มันเป็นของพ่อเฒ่าอินเดียอยู่ พ่อเฒ่าอินเดียมีหลาย พ่อเฒ่าอันเจ้าของตึกเลยว่า สิให้ซุมนี้หั่น สิให้ซุมนี้อันอีกห้องหนึ่ง นี่ห้อง อันนี้ห้องเป็นไฟแดงๆ นี่ ให้ห้องหนึ่ง ให้ห้องหนึ่งส่ำกัน พ่อตู้อินเดียลาวมีหลาย ลาวบ่นั่น ลาวมีสามห้อง เขาเลยสิจ่งไว้ลาวสองห้อง ห้องที่สามเขาเลยสิให้พวกอีนางอันนี้ นี่ล่ะ พู้นน่ะ ร้านอาหารอินเดียน่ะ พวกอีนางอันนี้เลยสิเอาอัน ให้แขกให้คนมานั่งตรงนี้ มานั่งตรงนี้ พ่อตู้อินเดียก็เลยสิกั้นห้อง กั้นห้อง กั้นห้องแล้วเขาสิมากั้นให้ เขาสิมากั้นให้ เนี่ยหม่องแขก หม่องแขกอัน โอ้ หม่อง โอ้ ลูกค้า ลูกค้า เขาเอิ้นลูกค้า ลูกค้าสิมานั่งกิน มานั่งกินหม่องนี้ อันอยู่ดีมีแฮง มานั่งกินหม่องนี้แล้วบัดนี้ มานั่งกินหม่องนี้แล้วบัดนี้ก็ มานั่งกินหม่องนี้ เพราะว่าอันนี้ ห้องนี้กับห้องนี้มันสิเป็นอันเดียวกัน บัดนี้นี่นะ ร้านอีนางแหม่ม มันใกล้ๆ กันหนึ่ง ก็ยังว่าแม่ก็เลยอยากอัน เอาไว้ถ้าเขาอีดีอีติม อีดิมบักตีมา ก็ได้มาเฮ็ด ร้านอาหารครอบครัวเพิ่นอยู่นำกันหั่น ของอีนางแหม่ม ของอีนางแหม่ม แล้วก็ตัวตึกใหม่ๆ หนึ่ง ไผสิได้ มันใกล้หนทางใหญ่ แม่ก็เลยสายให้เบิ่ง โอ้ย 5 นาทีแล้ว ประตูอินเดียลาวมีอัน คนมาเอาหลาย อาหารเขาสั่งทูโกเอาเลย สั่งทูโกเอา อยู่ดีมีแฮง อยู่ได้ไปเป็น ได้พาลูกพาหลานเฮ็ดตั๊ว ได้สองห้อง ได้สองห้อง ได้อันนั้น ตอบกันเด้อ คลิป